ลมเย็นปลายหนาวพัดเอื่อยผ่านทุ่งข้าวที่เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว เหลือเพียงตอซังสีเหลืองทองที่ลู่ลมอยู่ไกลสุดสายตา แสงสุดท้ายของวันทอดลงบนพื้นดินเป็นสีส้มอบอุ่น ทั้งที่อากาศหนาวจนฟ้าใสต้องยกปกเสื้อกันหนาวขึ้นมาแตะค้างไว้ ไฟกองเล็กกลางลานหน้าบ้านเริ่มลุกพึบพาบ เสียงไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบเป็นจังหวะ ตายกฟืนอีกท่อน วางลงให้ไฟลุกสูงขึ้น ขณะที่ยายค่อยๆ ปัดผ้าปูพื้นเก่าๆ ให้ฟ้าใสกับตัวเองนั่งลงใกล้ๆ ความอุ่นจากไฟ ผสมกับความหนาวของอากาศทำให้บรรยากาศในวงไฟอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ฟ้าใสยกมือมาอังไฟ แล้วเงยหน้ามองยาย ยายคะ วันนี้ยายจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟ้าใสฟังคะ ยายยิ้มอ่อนโยน เห็นรอยตีนกาเป็นร่องลึก แต่ดวงตาของยายกลับสว่าง เหมือนคนที่ยังมีเรื่องมากมายเก็บไว้ในหัวใจ วันนี้ยายจะเล่าเรื่องลุงกำจอให้ฟังจ้ะ เรื่องของคนที่ทั้งหมู่บ้านเคยคิดว่า หมดหวังไปแล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ฟ้าใสตั้งใจฟังทันที ตาเองก็ยิ้มบางๆ พลางใช้มีดเล็กเหลาไม้ไผ่ไปเงียบๆ เหมือนทุกคนรอฟังเรื่องนี้พร้อมกัน ไฟลุกวาบหนึ่งครั้ง แล้วเรื่องก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อก่อนนี้นะฟ้าใส ยายเริ่มเล่า ลุงกำจรเป็นคนที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักดี เขาเป็นคนขยัน แต่โชคไม่เคยเข้าข้างเท่าไหร่เลย ยายยกมือวางบนตัก เหมือนย้อนกลับไปในวันเก่า สมัยนั้นลุงกำจรปลูกผักทำสวน เลี้ยงวัว แต่ปีไหนฝนแล้งเขาก็เสียหาย ปีไหนฝนตกหนัก ผักก็เน่า ปีไหนโรคระบาด วัวก็ตาย
Le dinsaman
เรียกว่าชีวิตเขามีแต่คำว่า
yang celuh
เริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
witruk wan tikit tan mo pai tunang manse
ฟ้าใสกัดริมฝีปาก แล้วเขาไม่ท้อเหรอยาย ยายหัวเราะเบาๆ ท้อสิจ๊ะ ใครจะไม่ท้อ เขาเคยพูดกับยายว่า บางทีโชคคงไม่อยากเป็นเพื่อนกับผมแล้วมั้ง แม่คำเอ้ย ยายเล่าพร้อมเลียนเสียงลุงกำจร ทำให้ฟ้าใสหัวเราะคิก แต่ความจริงคือ ยายก้มมองไม้ฟืนที่กำลังไหม้ ความโชคร้ายที่สะสมมาต่างหากที่ทำให้เขาเกือบล้มทั้งยืน ในปีหนึ่ง ปีที่หนักที่สุด วัวที่ลุงกำจรเลี้ยงไว้ทั้งหมดล้มป่วยเพราะโรคระบาดหมดตัวภายในไม่กี่วัน เงินที่เก็บไว้ก็ต้องเอาไปรักษาแม่ที่ป่วย สุดท้ายลุงกำจรถูกยึดที่ดินบางส่วน ความหวังที่มีอยู่ก็ดูเหมือนจะหายไปจนหมด ยายค่อยๆเล่าให้ช้าลง เหมือนต้องการให้ฟ้าใสรู้สึกถึงหัวใจคน วันนั้นลุงกำจรเก็บของออกจากบ้าน จะไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัด เขาคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรเหลือให้เริ่มใหม่แล้ว ฟ้าใสเงียบไม่ขัดยายแม้แต่นิดเดียว เขาบอกยายว่า ข้าวผมยังไม่รู้พรุ่งนี้จะได้กินจากไหน อยู่ไปก็เป็นภาระคนอื่น ยายลูบผมฟ้าใสเบาๆ คำพูดนั้นฟังแล้วเจ็บหัวใจนะลูก เพราะไม่มีใครควรรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระใคร ตาเงยหน้ามาจากไม้ไผ่ พูดเบาๆ ตอนนั้นทั้งหมู่บ้านเป็นห่วงเขา แต่ตามันก็รู้นะ คนที่หมดใจ ต่อให้เราช่วยยังไง เขาก็ไม่เห็นทางออกอยู่ดี ไฟลุกพรึบขึ้นอีกครั้ง เหมือนเน้นย้ำบรรยากาศ แต่เรื่องยังไม่จบตรงนั้น ยายพูดต่อ ก่อนลุงกำจรจะขึ้นรถ เขาเห็นเด็กผู้ชายสองคนพากันเดินเท้าไปโรงเรียน เสื้อผ้าขาดขาด แต่หัวเราะกันเสียงดัง ฟ้าใสกะพริบตา ลุงเขาพูดว่ายังไงคะ ยายยิ้ม เขาบอกว่า เด็กสองคนนั้นสอนผมเลยนะแม่คำ ว่าคนเรามันยังยิ้มได้อยู่ แม้จะมีไม่มาก นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงกำจรหยุดเดิน และยืนนิ่งอยู่นานมาก หลังจากวันนั้นนะฟ้าใส ลุงกำจรกลับบ้าน ไม่ได้ไปไหนอีก แต่เขาไม่ได้กลับมาด้วยความสิ้นหวัง เขากลับมาด้วยความคิดใหม่ว่า ยายหันไปมองฟ้าใสแล้วพูดชัดๆ ถ้าคนอื่นช่วยเขาไม่ได้เขาก็จะช่วยตัวเองก่อน นั่นเป็นวันที่ลุงกำจรเริ่มต้นใหม่จริงๆ ไม่ใช่เริ่มใหม่เพราะจำเป็น แต่เริ่มใหม่เพราะ เลือกที่จะลุกขึ้น เขาเริ่มทำสิ่งเล็กที่สุดก่อน ซ่อมรั้วบ้านด้วยเศษไม้ ปลูกผักแปลงเล็กๆหน้าบ้าน รับจ้างรายวันใกล้ๆหมู่บ้าน เก็บเงินทีละบาท สองบาท ตอนนั้นหมู่บ้านเรามองเขาเปลี่ยนไปเลยนะ ฟ้าใส ตาพูดพลางพยักหน้า ผู้ชายที่เคยเดินหอไหล กลายเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่บ่นสักคำเดียว ฟ้าใสยิ้ม ยาย แบบนี้ฟ้าใสก็อยากขยันแบบนั้นบ้าง ยายหันมายิ้ม ลูกทำได้อยู่แล้ว ไม่นาน ผักที่ลุงกำจรปลูกก็ออกผล เขาเริ่มขายให้ตลาดเล็กๆ เริ่มได้กำไรมากขึ้น มีลูกค้าประจำ และสุดท้ายได้รับโอกาสไปปลูกผักส่งร้านอาหารในเมือง ชีวิตเขาค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่เพราะโชค แต่เพราะความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ ยายโค้งตัวเล็กน้อยให้เข้าใกล้ฟ้าใสมากขึ้น เสียงยายอุ่นจนไฟยังเหมือนอบอุ่นขึ้นตาม ฟ้าใส ยายอยากให้ลูกจำไว้อย่างหนึ่งนะ ยายจับมือฟ้าใสเบาๆ เวลาชีวิตพาเราล้ม ไม่ได้หมายความว่ามันจบแล้ว มันหมายความว่าเราจะได้เริ่มใหม่อย่างเข้มแข็งกว่าเดิม ฟ้าใสพยักหน้า เนื้อตาเริ่มเป็นประกาย เหมือนลุงกำจร ใช่ไหมคะ ยายยิ้มเต็มใบหน้า ใช่จ้ะ และอย่าลืมนะ เราไม่ต้องแข่งกับใคร เราแค่ต้องไม่แพ้ใจของเราเอง ตาเอื้อมมือมาโยนฟืนเพิ่มลงกองไฟ ประกายไฟแตกเป็นช่อสีส้มลอยขึ้นฟ้า เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคำสัญญาบางอย่าง ลมหนาวเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อย ฟ้าใสยกผ้าคลุมไหล่ขึ้นมาใหม่ ยายแตะไหล่หลานเบาๆ ไป เข้าบ้านกันได้แล้วลูก เดี๋ยวหนาว ยายจะทำโกโก้อุ่นๆให้ ตายื่นขึ้นช้าๆ ขอดินออกจากกางเกง พรุ่งนี้มาช่วยตาทำร้าวสวนหน่อยนะ ฟ้าใสจะได้ขยันเหมือนลุงกำจร ฟ้าใส หัวเราะสดใส ได้เลยค่ะตา ฟ้าใสจะขยันให้เหมือนลุงกำจรเลยค่ะ ทั้งสามคนลุกขึ้น ไฟเริ่มมอดลงช้าๆ แต่ความอบอุ่นในหัวใจกลับมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อประตูบ้านไม้ปิดลงอย่างนุ่มนวล เสียงลมหนาวปลายยึดดูหนาวก็พัดผ่านลานบ้านไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำของค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่ฟ้าใสได้เรียนรู้ว่า ชีวิตไม่เคยสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่